ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน สองแสน บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษนะครับ ห้า เดือนอัตราดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝากประจำพิเศษ ห้า เดือนเรามาดูเงื่อนไขกันนะครับ หนึ่ง สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาที่เป็นลูกค้าใหม่ของธนาคารนะครับ มีสัญชาติไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป สอง เปิดบัญชีประจำพิเศษนะครับ ห้า เดือน ฝากเงินครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทขึ้นไป และยอดเงินฝากรวมทั้งบัญชีเดี่ยว และหรือบัญชีร่วม ต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อรายการลูกค้านะครับ เอ้ย ต้องมียอดเงินรวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายการลูกค้าทุกช่องทางนะครับ รวมกัน สาม ธนาคารจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดนะครับ พร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร สี่ เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับ ฝากไม่ถึง สาม เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย ฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไป แต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริง ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ประบัญชีนะครับ ออมทรัพย์ที่ประกาศณวันที่รับฝากสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกัน และหักภาษีณที่จ่าย ห้า นะครับ กำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท และลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนโอน จนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทได้นะครับ ยกเว้นกรณีทำรายการถอนเพื่อขอปิดแต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น หก เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเงินนะครับ แต่ละรายการฝาก สำหรับเงินเงินฝากประจำพิเศษแบบไม่มีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติให้เป็นระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนนะครับ ตามประเภทของลูกค้า โดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศณขณะนั้น ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด หรือจนกว่ายอดเงินฝากรวมทั้งแคมเปญจะครบนะครับ สองพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ เงินต้น สองแสน ดอกจำนวนวันนะครับ ห้า เดือนนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยที่รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์นั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเก้าสิบ สตางค์ หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก สองร้อยหกสิบหกบาทแปดสิบสี่ สตางค์ เหลือ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทเจ็ด สตางค์ รับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทเจ็ด สตางค์ เป็น สองแสนหนึ่งพันห้าร้อยสิบสองบาทเจ็ด สตางค์ รับไปเลย ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับสวมสวมรอยนะครับเป็นร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน เอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วยเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ